โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก เมื่อกี้เราก็นึกว่าเชฟจะออกมาเต้น B-boy ด้วยทำไมเชฟออกมานิ่งๆก้าวชิดก้าวชิดล่ะคะเชฟ ไม่ไหวใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอเครื่องขยายเสียงให้เชฟก่อน เชฟทำไมไม่เต้นด้วยล่ะคะเนี่ยมีซ้ายมีขวา
เกือบเมื่อกี้เกือบจะไหลไปแล้วครับผม
เกือบแล้วใช่ไหมคะ
เกือบแล้วครับผม
เปรี้ยวปากมาก แล้วเมื่อกี้ดูสี่ท่านสี่หนุ่มก่อนที่เชฟจะออกมาแทบจะไม่อยากให้เชฟออกมาเลยค่ะ <laughs> แม่ค้ารอเชฟเล่นนะคะ เชฟขาเป็นไงคะวันนี้เห็นแฟนๆแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นไหมคะเชฟชุมพลตื่นเต้นไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้าง ตอนแรกเจอเชฟชุมพลที่ห้องแต่งตัวนะคะนึกว่าพี่ฮาร์ทจะมาร้องเพลงกับพี่เบิร์ดเบิร์ดกับฮาร์ท หล่อเหมือนกันเลยค่ะ น้องญาญ่ามองหน้าพี่ <laughs> ว่าอะไรคะ <laughs> ว่าเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องเอาถามเลยรสชาติไหนที่เชฟทั้งสองท่านได้คิดออกแบบขึ้นมาให้สำหรับเลค่ะทั้งสองรสชาติ
ผมเองก็จะทำรสสเต็กทรงเครื่องนะครับผม
สเต๊ะทรงเครื่องนะคะ
ก็เป็นรสน้ำตกหม้อไฟซึ่งเป็นรสชาติของถูกปากคนไทยแล้วก็ปรุงแบบ
โอ้
ต้นฉบับสูตรของผมเองเลยครับ
ค่ะ ทำไมถามเชฟหน่อยทำไมถึงเลือกอย่างเชฟเอียนทำไมถึงเลือกเป็นสเต็กทรงเครื่องแล้วก็เชฟชุมพลทำไมถึงเลือกเป็นน้ำตกหม้อไฟล่ะคะ
จริงๆเองนะครับผมใช้สูตรเด็ดของผมเองนะครับแล้วก็ นำมาปรุงแต่งนะครับทุกส่วนผสมที่ผมทำเองหมดเลยนะครับแล้วก็ผมจริงๆเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบทำสเต็กอยู่แล้วด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวหยุดเชฟชุมพลไว้นิดนึงก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีภาพยนตร์โฆษณาให้ดูเดี๋ยวให้ดูภาพยนตร์โฆษณาเดี๋ยวเรากลับมาเมาท์มอยเจอ4-5กันต่อนะคะขอเชิญชมภาพยนตร์โฆษณานะคะชุด Lay's Open Kitchen โฆษณาชุด Lay's Open Kitchen ด้วยค่ะเชิญเลยค่ะโอ้โหเชฟเก่งมากเมื่อกี้กระซิบถามน้องญาญ่าถ่ายทำกันกี่วันญาญ่าบอกว่า
ครึ่งวันค่ะ
ครึ่งวันเพราะเชฟเก่งมาก
ไม่ใช่ครึ่งวันนะครับ
กี่วันคะ
เกือบหนึ่งวัน
อ๋อเกือบ1 วันยังไงคะน้องณเดชน์เกือบคืออยู่กันทั้งวันเลย
คือวันนั้นด้วยความที่ว่าเชฟทั้งสองคนเขาต้องพิถีพิถันในการปรุงรสไงครับผมแหมก็แต่ว่าให้ทำเดียวไม่ได้ก็ต้องทำแบบ
ค่ะ
เต็มที่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อเต็มที่ก็เลยอยู่กันทั้งวันเลย
คือเหมือนโฆษณาชุดนี้เป็นของเชฟทั้งสองคนนะครับเราเป็นแค่เศษเสี้ยวในนั้นเองครับ
เอาเรามาเสริม
ใช่เรามาเสริมครับผม
โอ้จริงหรือเปล่าญาญ่า
ใช่ค่ะจริงค่ะ
คือเมนแล้วคือเชฟทั้งสองท่าน
ใช่
เรามาแค่ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กซ้ายขวา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เผยความลับนิดหนึ่งจริงๆเขามีสูตรพิเศษนะเด็ก
ค่ะ ของเขาเหรอคะโอ้เดี๋ยวเราต้องไปเฉลยข้างล่างถ้ามีสูตรพิเศษ
นะเรามีสูตรพิเศษด้วยวันนั้น
ครับผม
นะ
วันนั้นคืออะไรคะจะบอกได้
อาจจะเป็นรสชาติอนาคตก็ได้
เป็น
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ วันนั้นก็แบบว่าเครื่องปรุงเต็มโต๊ะเลยครับผมทีนี้เด็กๆสองคนเราก็เล่นสนุกกัน
จ้ะ ค่ะ
ก็ด้วยการที่เอาพริกทั้งหมดเนี่ยมารวมกันว่าจะเป็นพริกไทยพริกแห้งพริกอะไรต่างๆ
ใช่
มารวมกันหมด
นานา มารวมกันแล้วก็คลุกเคล้า
แซ่บมากค่ะแซ่บมากค่ะ
แซ่บใช่ไหม โอ้อยากทานจังเลยเอาเขาปรุงกันเองสองคน
ใช่
ปรุงกันเองครับผม
ใช่
เด็กๆปรุงกันเอง
ครับ
ครับ
ปรุงเสร็จแล้วก็เอามาชิมทำกันชิม
มาแจกจ่ายคนอื่นชิม
ครับ
โอ้ตายอยากจะชิม
แต่ให้ผิวชิมนะ
ให้ผิวชิมทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอาไปป้ายหน้าคนอื่นเล่นครับผม
อ๋อป้ายหน้าคนอื่นเล่น
ใช่ค่ะแล้วป้ายจักรแลหนูด้วยค่ะแซ่บ
ไปจักรแล้ หนูจับจักรแล้มา
ทั้งวันเลยค่ะ
จักรแล้สองข้างหรือว่าแค่ซ้ายหรือว่าแค่ขวา ละเอียดเข้าไปอีก เพราะว่าผิวตรงจักแร้รักแร้เราเนี่ยมันอ่อนเนาะถ้าโดนพริกมันแสบเนาะเนาะ เพราะว่ามาตรงต้นขาหรือว่าอะไรก็ว่าไปอย่างนึงเมื่อกี้ติดตรงเชฟชุมพลนิดนึงนะคะรสชาติของเชฟชุมพล
ก็เป็นรสน้ำตกหม้อไฟ
แรงบันดาลใจทำไม
ซึ่ง
ถึงน้ำตกหม้อไฟอะคะ
ต้องเป็นที่ตุ๋นเครื่องเทศครบรสนะครับรสชาติจัดจ้านซึ่งผมว่าคนที่ชอบรสแซ่บๆเนี่ยไม่ควรพลาดนะฮะแล้วก็เสิร์ฟในหม้อไฟร้อนๆได้กลิ่นหอมของสมุนไพรต่างๆโดยเฉพาะกลิ่นที่มี2ชนิดก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผักชีฝรั่งกับโหระพาตัวนี้เด่นมาก
อันนี้คือเด่นออกมาเลย
ใช่ ใช่ครับ
เคล็ดลับความอร่อยของทั้งสองสูตรนี้นะคะเชฟค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะ
เคล็ดลับ สูตรพิเศษของผมนะครับรสเต๊ะทรงเครื่องเนี่ยผมก็นำไปย่างจนกลิ่นหอมนะครับผมเป็นหอมควันนะครับผมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็นำใส่ลงไปในถุงของเร
โอ้ยกลืนน้ำลายเลยอ่ะ
เปิ
เปิดปั๊บ
ดซองนะคะแบบกลิ่นขึ้นเลยแบบหอมมาก
แล้ว น้ำตาไหลเล็ดเลยก็อร่อยโอ้ยตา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 ยเราต้องดื่มเครื่องดื่มโอ้ยย่อย่อยอยากจะทานตั้งเดี๋ยวนี้เลยแล้วเคล็ดลับความอร่อยของเชฟชุมพลล่ะคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับ
ทั่วประเทศใช่ไหมคะวางขายแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ราชบุรีหมดแล้วที่หนองบัวลำพูก็หมดแล้วนะคะ
ครับ
หลายที่ที่หมดเลยค่ะเราเช็คไปนะคะน้องญาญ่า ชุมพรก็หมดขอเล่านิดนึงได้ไหมคะเชฟชุมพลคะน้องญาญ่าค่ะก็บอกว่าเชฟเอียนเนี่ยก็คือคิดสูตรสเต๊ะทรงเครื่อง
ครับ
ใช่
น้องญาญ่าอ่านสคริปต์พี่อ้อนคะเชฟชุมพรที่เขาคิดน้องคะ ญาญ่าเชฟชื่อชุมพลค่ะ น่าเอ็นดู พี่แบร์ก็บอกว่าเชฟชื่อเชฟชุมพลว่างั้นแล้วทั้งสองคนได้ชิมยังจ๊ะน้องแบร์กับน้องญาญ่า
ชิมแล้วครับชิมแล้วครับได้ชิมกันในกองถ่ายเลย
ชิมแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
หมดซองค่ะ
เราชิมของเราแล้วเราได้ชิมของคนอื่นหรือยังหมายถึงว่าน้องญาญ่าได้ชิมน้ำตก
อ๋อ
หม้อไฟหรือยัง
ชิมค่ะขโมยของคุณณเดชน์
ชิมแล้วครับชิมแล้ว ใช่แย่งกันกินครับแย่งกันกินใช่
แย่งกันกินไม่เอาเราไม่เห็นภาพนั้นนะเราอยากต้องการที่จะป้อนกันตรงนี้
นั่นไง
ป้อนเนี่ยหมายถึงว่าเชฟชุมพลป้อนเชฟเอียนนะ แล้วเชฟเอียนก็ป้อนเชฟชุมพลเราก็จะได้เห็นภาพนั้นน่ะไม่ใช่ใช่ไหมณเดชน์ป้อนญาญ่า อะไรญาญ่าป้อนณเดชน์ คุณคะงานนี้ใครฟินสุดรู้ไหมคะคุณก้องปิยะค่ะ นางสัตว์มาแล้วทุกคนฟินมีความสุขเราจะต้องป้อนกันเนาะเชฟเนาะเราอยากเห็นภาพขอเชิญเลยทั้งสองรสชาติเลยนะคะ มาเลยค่ะ นี่เวลาตอนพี่ก้องว่าเหมือนจะแพ้ชิเลสักมากเราจะป้อนกันยังไงอะคะเชฟถ้าเชฟจะยืนอยู่ตรงนั้น เชฟจะต้องมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้ เชฟมาอยู่ข้างหน้าหนูโอเค แล้วต้องทำยังไงฉีกซองแล้วทำยังไงเคี้ยวก่อนไหมหรือว่าให้เคี้ยวกันเองหรือยังไงจะต้องการอย่างไร อ่ะให้ญาญ่าป้อนณเดชน์ก่อนโดยการที่ญาญ่า เคี้ยว อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวณเดชน์เคี้ยวเองอ๋อณเดชน์เคี้ยวเองโอ้ยแต่แล้ว ญาญ่าป้อนรสสเต๊ะทรงเครื่องให้กับณเดชน์บรรจงเข้าปากณเดชน์ทางขวาง ว้าย เชฟจะเป็นเชฟที่ถ่ายรูปไหมคะ อ๋อเดี๋ยวผมป้อนอ๋อจะแล้วเดี๋ยวน้องณเดชน์ที่เคี้ยวอยู่ ได้หยิบรสน้ำตกหม้อไฟขึ้นมาป้อนให้กับญาญ่า เดี๋ยวทุกคนมองหน้าอีนี่บ้า ก็หนูไม่ค่อยได้เห็นภาพอย่างนี้ แบร์คะแบร์จะเลือกแบบไหนคะแบร์หยิบนานมากค่ะอาจารย์แบร์
ใหญ่ที่สุดนะครับ
อาจารย์แบร์ เจ๊
ป้อนให้ครับเดี๋ยวป้อนให้ครับ
มาแล้วโอเคถึงเวลาแล้วที่เชฟชุมพลจะบรรจงป้อนให้กับณเดชน์ ไม่เห็นมีใครถ่ายภาพเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเชฟดำเนินรายการแทนหน่อยค่ะเลี้ยวอยู่ เชฟช่วยพูดหน่อยค่ะว่าเป็นภาพที่น่ารักมากเชฟพูดสิคะ
เมื่อกี้เชฟชุมพลเอาชิ้นใหญ่ที่สุดมาให้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่
ชิ้นใหญ่ที่สุดเลย
คือเขาไม่ได้รักนะเขาแกล้งครับผม นี่
เธอพูดสิเธอพูดไปสิเดี๋ยวจะไม่ห้าพัน
โอเค นี่กำลังลิ้นสีฟันอยู่ใช่ไหมฮะโอเคโอเค
เธอพูดสิเธอพูดไปอีก
แต่จริงๆวันนี้เรามีกิจกรรมที่สนุกมากๆอีกวันหนึ่งผมขออนุญาตทำแทนพี่โอ้เลยแล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
น้องพี่เคี้ยวแล้วพี่กลืนแล้ว
เชิญพี่โอ้กลับบ้าน ฮะโอเค
น้องพี่กลืนแล้วถ้าน้องบอกน้องทำแทนพี่ได้เลย
โอเค
อร่อยไหมคะบอกความรู้สึกหน่อยหลังจากที่ได้ชิมทั้งสองรสชาติให้น้องญาญ่ากับน้องณเดชน์บอกหน่อย
อร่อยค่ะ
ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้ชิมรสน้ำตกหม้อไฟนะครับผมจากการถ่ายโฆษณานะครับอร่อยมากๆแต่วันนี้ได้ชิมจากมือน้องญาญ่าอร่อยมากจริงๆครับผม
เชฟจะได้ happy โอ๊ย โอ๊ยอยากทำ bypass หัวใจอยากทำบายพาสโอ๊ยเชฟจะกรี๊ดสิคะเชฟแต๋ว
ครับผม
จะต้องกรี๊ดดิอ้าวจะกรี๊ดสิคะเชฟจะบนกรี๊ดไม่
ไม่เป็น
อยากจะชวนให้เชฟแล้วญาญ่าล่ะคะญาญ่า
วันนี้พี่เสร็จล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมครับมันเค็มเหรอครับ
มันเค็มค่ะแม่ล้อเล่นค่ะ
โอ้โหยากครับ มือพี่นี่หวานนะครับผม
อร่อยค่ะ
พี่ณเดชน์
ครับ
อยากจะชิมมือพี่จังเลยค่ะ ดีมากเลยอ่ะพี่ณเดชน์ดีดีญาญ่าก็ดีดีเหมือนแบบเหมือนคุณจินตลาคุณสันติสุขสมัยก่อนเลยอ่ะ
ดูภาพยนตร์บอกอายุมากเลยนะครับพี่โอ๊ตฮะ
บุญชู1 ถึง 9เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะลงไปทางด้านล่างนะคะเพื่อที่จะให้น้องแบร์กับน้องญาญ่าเนี่ยนะคะปรุงรสของทั้งสองท่านเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราถ่ายภาพกันก่อนถ่ายภาพกับผู้บริหารนะคะขอ
ครับผม
ท่านต่อไปค่ะคุณทามาชุมพานีค่ะ ดีเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ พี่ก้องบอกว่าญาญ่าก็ยังไม่ทันได้พูดเลยว่ารสชาติเขาอร่อยยังไง มึงก็พูดคนเดียว เชฟอยากด่าใช่ไหมคะ เชฟไปด่าใต้คอมเมนต์ในจริงหนูได้นะคะเชฟ ผมจะบล็อกแล้วก็ delete เชฟออกไป IG ไม่บอกค่ะ ทุกคนยังติดตามกันเกือบ700,000 คนแล้ว หิว follow เราจะถ่ายภาพนี้กันถึงตี 5 ตี 5นะคะ ขอให้ทุกคนเข้าห้องน้ำอ๋ออย่างนะคะอ๋อกล้องกลางกล้องกลางโอเคเพราะว่าวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะซึ่งดีซึ่งถ้ามาสองกล้องเรายังไงมวนท้องเราบอกว่าทำไมมาน้อยใช่ไหมแต่พอมาเยอะเราก็ต้องรอนิดนึงก่อนในการถ่ายภาพ ในจุดนี้กล้องกลางกล้องกลางค่ะ เรียบร้อยแล้วทีวีโอ movement ได้นะคะถ้าทีวีแล้วก็ก้าวชิดอย่างนี้ได้ในจุดที่ว่าเชฟอาจจะก้าวชิดไม่ได้เพราะว่าเชฟเป็นผู้ชายขอให้เชฟย่อยืดขึ้นมา ขอเชฟย่อยืดอย่างนี้นะคะเชฟ เรียบร้อยนะคะเอาทำไมเรียบร้อยเร็วฉันยังเต้นอยู่ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะคะขอบคุณผู้บริหารนะคะ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านขอบคุณเชฟด้วยค่ะขอบคุณให้อร่อยกันน้องณเดชน์กับน้องญาญ่าเป็นยังไงวันนี้พร้อมหรือยัง
โอ้โห
พร้อมมาก
สำหรับที่จะไปปรุงสูตรใหม่ของเราเลย
ใช่ค่ะคือจริงๆที่เราเห็นข้างหน้านะคะ เรายกครัวของเลมาไว้ที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ
ใช่
เพราะว่าวันนี้ ญาญ่ากับพี่ณเดชน์จะมาปรุงรสกันค่ะ
และเป็นการเปิดครัวครั้งแรกด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ของเล
ผมใช่
พิเศษมากแล้ว <laughs> เดียวในโลกนี้เลยนะคะมันจะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นซองที่มีหน้าของคุณอยู่บนนั้นด้วยค่ะแล้วก็เป็นรสชาติที่เราคิดชื่อมาเองด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
บอกได้ยังบอกตอนนี้ได้ยังว่าชื่ออะไร หรือจะไปบอกข้างล่าง
ไปบอกข้างล่างก็ได้ค่ะ
ของญาญ่าเนี่ยไม่ห่วงแต่ห่วงของณเดชน์มากว่าชื่อจะต้องแปลกประหลาดพิสดารพันลึกใช่ไหม
ทำไมครับ โอ้โห ผมได้แอบมาดูรสชาติที่แบบว่าเป็นตัวเลือกมาแล้ว
จ้ะ
มีรสชาติเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญนี่ถือว่าเป็นที่น้องย่าบอกเป็นครั้งแรกที่มาเปิดครัวชวนปรุง
ครั้งแรกเลย
ให้กับคนไทยเลยเรียกว่าเป็นซองเดียวในโลกนะฮะที่น้องย่าบอกว่ามีหน้าของเราอยู่บนซองเลยนี่แชะแอนแชร์เห็นไหมครับผมด้านซ้ายมือทุกคนนะฮะ
โอ้ยแต่แล้ว งั้นเราลงไปเลยดีกว่าเนาะได้แล้วตรงนี้พอ
ลงไปเลยดีกว่าจะได้มีอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งชื่อนะฮะ
เดี๋ยวเราก็มาตั้งชื่อ ซึ่งชื่อของน้องณเดชน์กับชื่อของน้องญาญ่าจะคนละชื่อนะคะ กระซิบอะไรกันนะกระซิบอะไรกันนะ
ขอบคุณครับ
อ๋อเดี๋ยวขอถ่ายเดียวเพราะว่าจะเป็นหนึ่งรสชาติของหนึ่งคน
โอเคครับ
จ้ะ
ได้แต่ว่า ผมตั้งตรงนี้ไว้ก่อน
อ๋อแต่เราอยากใช้รูปคู่เหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ โอ๊ยดูคำตอบเขาสิแกง แฟนคลับ อ๋อกระซิบอะไรกันอีก อ๋อพอพูดเสร็จปั๊บเดี๋ยวขอถ่ายเดี่ยวด้วย
โอเคผมตั้งชื่อรถกันได้แล้วครับผม
ได้ไหม
ชื่อรถว่า
ว่าอะไรครับ
น้ำต้มไก่ครับ
น้ำต้มไก่ ของณเดชน์หรือยาย่าน้ำต้มไก่ค่ะ
น้ำต้มไก่
ของณเดชน์หรือยาย่า
ของทั้งคู่
แล้วเดี๋ยวต้องมีเดี่ยวอีกนะ
มีเดียวอีก
อ๋อมีเดี่ยวอีกคู่คือน้ำต้มไก่ก็ว่าหวาน ได้จ้ะได้จ้ะอันนี้เอาคู่ก่อนเป็นน้ำต้มไก่
ซองนี้ไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเป็นภาพเดียว โถน้ำต้มไก่ โถน้ำต้มผัก
โอเคค่ะ
ต่อไปเป็นภาพเดี่ยวเป็นรสชาติจะให้น้องญาญ่าก่อน
สีเขียวค่ะ
โอ้โหนี่ สนุกมากๆนะครับ
น้องยายิ้ม
อยากให้เกิดก่อน
โอเค ญาญ่า
ต้องมองกล้องข้างบนด้วยนะคะ
ชื่อรสชาติว่าอะไร ของญาญ่าชื่อรสอะไรดีคะ
รถอะไรดีคะ
รสอะไร
รถญาญ่าค่ะ
รสญาญ่า
ใช่ค่ะ
ทำไมยาย่าไม่รสณเดชน์ล่ะ รสณเดชน์กับรสญาญ่าทำไม
ค่ะ เย
ใช่แล้วอ๋อญาญ่าคือรสญาญ่าโอเคต่อไปพี่แบร์
้
ครับผม
พี่แบร์เหมือนมาถ่ายภาพที่เขตสะพานสูง โอเคพี่แบร์กำลังจะทำบัตรประชาชนแล้วนะ
สำหรับญาญ่าค่ะเลือกแล้วค่ะ
อะไรคะ
ขอช็อกโกแลตค่ะ
กับอะไรคะ ญาญ่าชอบกินช็อกโกแลตจริงๆนะเนี่ย
ชอบ
ช็อกโกแลตกับอะไรคะ
ค่ะ
กับวาซาบิเหรอคะ
กำลังคิดอยู่ค่ะ
ช็อกโกแลตกับอะไรดี
ช็อกโกแลตกับ ช็อกโกแลตกับพริกค่ะ
กับพริก
ใช่ค่ะ
ช็อกโกแลตกับพริก
เท่านั้นเป็นภาพของเราเลยนะคะน่ารักมากๆต้องขอบคุณเลเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเปิดครัวให้ดูกันอย่างนี้เลยเป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนนะคะณเดชน์ญาญ่าถ่ายภาพนี้นึงณเดชน์ญาญ่าทางด้านหลังยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะ ได้ ในครัวยิ้มด้วยนะจ๊ะในครัว เอาฟันออกมาข้างนอกปาก เดี๋ยวพิตาที แล้วพูดว่า อะไร อะไร และตรงนี้นะคะขอเชิญผู้บริหารของเราถ่ายรูปร่วมกับน้องณเดชน์อีกหนึ่งครั้งนะคะขอเชิญคุณมุกดาไพรัตน์เวชค่ะและคุณพามาสุปราณีค่ะ ขอกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปอีกหนึ่งครั้งนะคะ พี่อ้นอ้อมตรงนี้เลยอ่ะพี่อ้นอ้อมมาเพื่อแล้วน้องมาถึงก่อนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอ ฮัลโหล ขอเครื่องขยายเสียงให้น้องหน่อย พูดถึงความรู้สึกในวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างจ้ามีรสชาติเป็นของตัวเองแล้วด้วย
โอ้โหวันนี้ สนุกมากๆเลยดีใจแทนแฟนๆเลยทุกคนที่ได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
พิเศษมากเลยค่ะ
จ้ะ
ไม่อยากจะคิดว่าเราจะมีซองของตัวเอง
ใช่
หนึ่งเดียวในโลกจริงๆค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นรูปของตัวเองด้วยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้น้องทั้งสองท่านนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆเพราะว่ามีกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ 13 กันยายนเลย
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนในวันนี้ก่อนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดครัวชวนปรุงของเลในวันนี้นะของเลนะของเล นะครับผมก็เป็นกิจกรรมดีๆซึ่งเป็นครั้งแรกของเลที่มาเปิดครัวชวนปรุงให้ทุกคนเนี่ยนะเป็นแฟนของเลได้มีโอกาสมาสร้างสรรค์รสชาติที่เป็นรสชาติสุดโปรดในใจของตัวเองกันแบบว่าทั้งถ่ายรูปและทั้งเลือกซองทั้งเลือกแผ่นชีสทั้งเลือกรสชาติเองโอ้โหไม่มีที่ไหนให้คุณแบบนี้อีกแล้วนะฮะเรียกได้ว่าดีใจแทนแฟนๆเลยจริงๆครับผม
ค่ะญาญ่าค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะย่าอยากจะขอฝากทุกท่านนะคะสำหรับ2รสชาติใหม่ของเลค่ะซึ่งพิเศษตรงที่เรามีเชฟระดับโลกของระดับเมืองไทยนะคะที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากๆมาทำให้ค่ะก็จะมีรส
ค่ะ
น้ำตกหม้อไฟนะคะซองสีฟ้าแล้วก็สเต๊ะทรงเครื่องมีซองสีแดงค่ะ
รถหม้อไฟ ใช่
รับประกันว่าอร่อยมากค่ะเพราะทางย่าแล้วก็พี่ณเดชน์ได้ลองแล้ว confirm ว่าอร่อยเหมือนมีเชฟมาทำอาหารให้กินถึงที่เลยค่ะ
สุดยอดน่ารักมากๆขอเสียงปรบมือให้กับณเดชน์และญาญ่าค่ะ
ขอบคุณครับได้ข่าวว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าวันนี้เพื่อนๆทางบ้านมาไม่ทันนะครับผมเราไปกันอีกหลายที่ไม่ใช่มีแค่วันนี้วันเดียวนะ
จ้ะ ใช่เราไปกันหลายที่เลยจนถึงวันที่ 13 กันยายนนะคะติดตามรายละเอียดได้ที่
ใช่ ใช่ฮะ
Facebook. ภาพน่ารักๆให้กับเราด้วย
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมติดตามกิจกรรมของเลได้นะคะจาก facebook.com/
โอเคไหมคะสื่อมวลชนแล้วนะคะ สื่อมวลชนเนี่ยคมชัดลึกคมชัดลึกเอาซองไม่ก้อยเอาซองเห็นไหมเอาซองเอาซองมาซอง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 ให้ณเดชน์ซองให้ณเดชน์ ไทยเดียวเดียวซองถือซองเดี๋ยวถือซอง ไทยเดียวถือซองเอาก้อยไข่คมชัดลึกไข่คมชัดลึก เอาเลยเอาเลยคมชัดลึก ไทยรัฐทีวีไทยรัฐทีวีไทยรัฐอินเทอร์เน็ตเอาเลย ได้ไหมคะเดี๋ยวได้ยังเดี๋ยวได้ยังคะ ได้ยังเดี๋ยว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  โอเคไหมคะจะถ่ายกับผู้บริหารแล้วค่ะ ไม่เอาซองเหรอคะเอาซองหนึ่งเอาซองหนึ่งไม่เอาซองเอาแล้วเหรอ24 ชั่วโมง8,000 กว่าค่ะพุทธ พูดผิดค่ะ แต่ เสร็จไหมคะโอเคคนเดียวเหรอคะโอ้อโลนค่ะไม่ได้ญาญ่าค่ะคนเดียวค่ะตรงกลางเลย พี่ทีมกี่คนคะ ศพระวังกระเป๋าหายนะคะ ขอบพระคุณ